สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับชนาธิปเปิดใจครั้งแรกครับขอพาฟรอนตาเล่ครับล่าแชมป์เจลีกให้ได้เลยนะครับหลังจากมีข่าวว่าเจชนาธิป สรงกระสินธ์ครับกัปตันทีมชาติไทยนะครับเตรียมย้ายไปร่วมคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับ ทีมแชมป์เจลีก 4 จาก 5 สมัยหลังสุดแชมป์เจลีกนะครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2565 ครับเมสซี่เจครับชนาธิป สรงกระสินธ์ได้เดินทางไปร่วมงานครบรอบ 15 ปีครับแสนสิริอะคาเดมี่ครับศูนย์ฝึกทักษะฟุตบอลเยาวชนนะครับสู่นักกีฬามืออาชีพครับ showcase ครับความสำเร็จจากรุ่นสู่รุ่นน้องครับที่โปโลฟุตซอลปาร์คครับสราม4ครับกรุงเทพนะครับโดยเจ้าตัวได้เปิดใจครั้งแรกถึงกระแสข่าวการย้ายทีมครั้งนี้ครับชนาธิปเปิดใจว่าผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากผมทราบผมรู้ตัวว่าเขาสนใจในตัวผมนะครับในตอนที่ทีมชาติไทยชนะเวียดนามแต่ผมก็ยังไม่ได้พูดคุยอะไรแล้วก็เพราะโฟกัสเกมฟุตบอลมากกว่าครับให้อยู่กับการแข่งขันให้กับทีมชาติไทยก่อนแต่ทุกอย่างเพิ่งจะ confirm ก่อนหน้านี้ครับผมทราบเรื่องนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณระวีโหลทองครับตั้งแต่ให้ย้ายไปจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดและขอขอบคุณทีมงานคอนเรซัปโปโรทุกคนไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชเพื่อนนักเตะผู้บริหารและก็แฟนบอลที่ต้อนรับผมเป็นอย่างดีนับตั้งแต่วันแรกที่เดินเข้าสู่สโมสรคอนซาโดเร่ครับหลังจากนี้มันเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ที่จะต้องไปเล่นให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ผมตั้งใจว่าจะพาทีมคว้าแชมป์เจลีกมาครองให้ได้แล้วก็สำหรับค่าตัวของชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับมีกระแสข่าวรายงานมาว่าน่าจะอยู่ประมาณ100 ล้านบาทนะครับแต่ไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการโดยเมสซี่เจลงเล่นในเจลีกให้กับซัปโปโรไปแล้ว115 นัดทำไป 14 ประตูแต่ถ้ารวมทุกรายการที่ลงเล่น 125 นัดยิงไป 15 ประตูด้วยนะครับก็รอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับสำหรับเมสซี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ